วัยรุ่นครับ อ่า กบยางสมดึ๋ยนะครับ ตัวนี้ของนาฟิล์ม อ่าบางปะอินอยุธยานะครับ เขาวางสเปคมานะครับ สีม่วงท้องสีเขียวนะครับ คือเนี่ยมันอยู่ในร่มนะ คือน้าหนวดก็เพิ่งเห็น ความแตกต่างของมันนะครับ เวลาอยู่ในร่มกับออกแดดนะครับ ก็คือสีอะคริลิกที่น้าหนวดซื้อมาเนี่ยเป็นสีแบบฟลูออเรสเซนต์มันจะแบบ เปล่งประกายอ่ะเขาเรียกไม่ใช่เปล่งประกายคือเปล่งแสงอะเนาะคือเนี่ยมันอยู่ในร่มมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แสงก็จะวานี้ เดี๋ยวน้าหนวดพาไปออกแดด โอ้โห สีแม่งจี๊ดมากอะ เนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห พอเจอแดดมันยิ่งสดอะดูดิ แจ่ม สีแจ่มจริงๆนะครับ ม่วงเขียว โอ้โห อะ กบยางสมดึ๋ย หยดยางสมดึ๋ยนะครับ กบยางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณนะครับ ลูกค้าออกแบบด้วยตัวเองนะครับ อยากได้สีไหน บอกน้าหนวดได้นะครับ แต่น้าหนวดขอสาดสีอย่างเดียวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของน้าหนวด <laughs> นะครับ สั่งได้นะครับ ใบหลิวจะเป็นใบเดียวหรือเป็นสองใบ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าข้อเสียของใบหลิวสองใบก็คือเวลาถ้าเราไม่ชอบแล้วเนี่ย เวลาเราถอดออกเนี่ย คือน้ำหนักกบมันจะเสียนะครับ เวลาน้าหนวดทำกบเนี่ย เวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดห้า กรัมนะครับ ไม่ไม่ไม่ลบนะครับ มีแต่บวกนะครับ หกจุดห้า บวกบวกนะครับ แต่เวลาถ้าเราถอดใบหลิวออกนะครับ ถ้าเป็นใบหลิวสองใบ น้ำหนักน้ำหนักกบมันจะเสียไป แต่ถ้าเราใส่ใบหลิวใบเดียวน้ำหนักกบไม่เสียครับ เวลาถอดใบหลิวออกแล้วน้ำหนักกบเสียไปเนี่ย ก็ถ้าลูกค้าหรือว่านานาแก้เองได้ก็คือพันตะกั่วฟิวเพิ่มก็พันได้นะครับ แต่ว่าเครื่องตวงเครื่องชั่งก็ไม่มีอีกเนาะ เออ ยังไงก็ แต่ว่าน้าหนวดก็ยินดีรับนะ อยากจะ ให้ลูกค้าได้ ก็เรียกว่าเลือกคัดสรรในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันนะครับ ใบหลิวที่ต้องการนะครับ อะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ กบยางสมดึ๋ย หยดยางสมดึ๋ย